สวัสดีครับ อยู่กับบุ๊กนะครับในเพจ Asia Bookie Live Thailand นะครับวันนี้ก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลเช่นเคยครับ ไปกันที่ข่าวแรกเลยดีกว่าครับผม ก็ขอพูดถึง โอลิเวียร์ ชิรูในว่าบ้างดีกว่านะล่าสุดนะทีมจากซาอุดิอาระเบียมีการติดต่อมานะครับว่าสนใจตัวเขาไป ย้ายไปเล่นลีกนั้นนะครับ ซึ่งค่าตัวแน่นอนครับซาอุทุ่มเต็มที่นะฮะก็แต่ล่าสุดครับชิรูออกมาปัดนะครับข้อเสนอจากทีมต่างๆนะที่ซาอุดิอาระเบียนะเขายังไม่พร้อมที่จะไปเล่นในลีกนั้นนะเขายัง happy แล้วก็ยังมีความสนุกกระหายที่จะเล่นอยู่ใน ลีกชั้นนำอยู่อย่างเช่นซีเรียอานะครับ เอซีมิลานที่เขายังคงเป็นนักเตะของที่นี่อยู่เนี่ยอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับก็ถือว่ายังไม่พร้อมที่จะไปในตอนนี้อะไรแบบนี้ก็จะเห็นนะว่าลีกซาอุตอนนี้ก็น่าจะเดือดมากๆนะครับแล้วก็ ดึงนักเตะดีๆเนี่ยไปหลายๆคนเลยนะครับผมก็ต้องติดตามต่อไปครับว่าลีกซาอุจะสนใจใครบ้างนะแต่ว่า ข่าวต่อไปเลยนะครับอีกคนหนึ่งที่ลีกซาอุเพิ่งได้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับจากอัลฮิลาลนะครับนั่นคือ มัลคอมนั่นเองนะครับก็เป็นตัวรุกของทีมชาติบราซิลเนาะอายุแค่ยี่สิบหกปีเท่านั้นนะครับแล้วก็เซ็นสัญญากับอัลฮิลาลไปถึงสี่ปีเลยนะครับก็เรียกว่าเป็นสัญญาระยะที่เรียกว่าจนสามสิบอะครับมัลคอมยังเพิ่งยี่สิบหกเองนะยังเล่นลีกสำคัญสำคัญทีมอ่าเล่น เล่นได้สบายๆครับยังไม่ถือว่าแก่อะไรเลยนะก็ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆในการที่อัลฮิลาลคว้าตัวไปเรียบร้อยแล้วเอาอัลฮิลาลรู้กันล่าสุดนี้ก็เรียกว่าคว้าตัวนักเตะเก่งๆไปหลายๆคนเหมือนกันนะครับก็ถือว่าต้องติดตามต่อไปสำหรับลีกซาอุดิอาระเบียนะครับว่าจะได้ใครไปเพิ่มอีกนะครับผม โอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับก็ล่าสุดขอพูดถึงเอ็มบัปเป้บ้างดีกว่านะครับเพราะว่าหลังจากที่มีข่าวย้ายสโมสรอยู่พักใหญ่แล้วนะครับก็ยังไม่มีความแน่นอนนะตอนนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเดือดระอุไปถึงใน แคมป์ของแปเชที่ญี่ปุ่นแล้วด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าบรรดาผู้บริหารต่างๆไม่ happy เลยนะครับในการที่เอ็มบัปเป้ยังคงที่จะยืดเยื้อนะครับในเรื่องของการขยายสัญญาต่อไปแม้กระทั่งแปเชเนี่ยเขาเรียกว่าทุ่มเงินเต็มหน้าตักแล้วนะครับที่จะ ขยายสัญญาให้กับทางเอ็มบัปเป้นะแต่เอ็มบัปเป้ยังคงที่จะปฏิเสธแล้วก็ยังไม่ไม่เซ็นสัญญาใดๆในตอนนี้นะครับผมก็เรียกว่าระอุมากๆนะครับรวมถึงนักเตะอย่างมาร์ควินยอสนะเขาออกมาบอกนะว่าก็อยากให้เอ็มบัปเป้นะครับแสดงเจตจำนงให้ชัดเจนนะครับผมเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมอยู่แล้วก็ตัวมาร์ควินยอสเองก็มองเอ็มบัปเป้เนี่ยสำคัญมากๆต่อทีมนะครับในการที่เอ็มบัปเป้เนี่ยยังไม่ชัดเจนแบบนี้นะครับมันทำให้เกิดผลกระทบต่างๆสมาธินักเตะของเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับผมก็ต้องติดตามต่อไปครับสำหรับเอ็มบัปเป้กับเปแอสเชครับหนังเรื่องนี้ผมว่ายาวพอสมควรแน่ๆนะครับผม โอเคครับมาที่ข่าวต่อไปนะครับดาวิด เดเคอาร์ครับล่าสุดมีข่าวบอกว่ามีการเจรจานะครับข้อยื่นข้อเสนอไปให้กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับเพราะตัวเขาเองสนใจที่จะเล่นให้กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับบาเยิร์นมิวนิกก็ยังคงไม่ได้จะสนใจ ตัว เด เค อาร์ ในทันทีทันใดนะครับก็ยังเรียกว่ายังละไว้ก่อนนะครับก็คงต้องการมองนักเตะคนอื่นด้วยนะเราจะเห็นมาตลอดนะระดับระดับทีมอย่างไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยจะมีโกลแล้วเรียกว่าระดับโลกนะครับไม่ติดหนึ่งในสามเนี่ยจะอยู่ในสโมสรเขาตลอดเลยในตำแหน่งนี้นะครับผมก็ต้องดูต่อไปครับสำหรับบาเยิร์นมิวนิกนะครับว่าจะได้ผู้รักษาประตูใครนะครับเป็นคนใหม่และ เด เค อาร์ จะสมหวังไหมนะครับในการที่จะต้องการเข้าไปเล่นอยู่ในทีมบาเยิร์นมิวนิกนั่นเองครับผมครับ โอเคครับมาคนต่อไปนะครับผมก็พูดถึงสโมสรกัตบักกันบ้างดีกว่านั้นโคเอลเวดี้นะครับมีข่าวนะครับอยู่กับ ทางวูฟแฮมตันนะที่สนใจซื้อตัวนะสำหรับเอลเวดี้นะตัวกัตบักเองเนี่ยเขาก็บอกตัวนักเตะแล้วนะครับว่าย้ายได้นะสามารถย้ายได้เลยนะครับผมไม่มีปัญหาในการที่จะรั้งนักเตะคนนี้ไว้ต่อไปอะไรประมาณนั้นนะครับซึ่งเป็นวูฟแฮมตันนะที่สนใจตัวเอลเวดี้มากๆนะครับก็ต้องมาดูกันต่อไปครับว่าจะเป็นอย่างไรเพราะว่า อ่าล่าสุดนะก็คือความคืบหน้าของสโมสรวูฟนะครับกับเอเวดี้เนี่ยค่อนข้างที่จะชักช้านะครับแล้วก็ความคืบหน้าเนี่ยการเจรจาเบื้องต้นขั้นแรกน้อยมากนะแต่ว่ามีการยื่นเรื่องกันเรียบร้อยแล้วแต่ว่าเขาเรียกว่าไม่ถึงไหนนะก็ต้องดูกันต่อไปสำหรับดีลนี้นะครับตัวเอเวดี้นะครับแล้วก็วูฟแฮมตันนะครับสำหรับกองหลังตัวใหม่นะครับผม เป็นยังไงบ้างครับสำหรับข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องฟุตบอลในวันนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับเพจของเราด้วยนะครับ Asia Bookie Live Thailand นะครับวันนี้ผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ